ถึงเรื่องคนไปคอมเมนต์พี่แต้วดูโทรมนะคะ
เออ
แล้วเราก็ไปไปตอบค่ะ
เราก็เลยจัดให้ซะหน่อย
มองกลางค่ะ
เหงาตอนนั้นเหงา
มองกลางค่ะ
อ๋อเหรอ
เออ แต่ว่าคนที่ตอบอ่ะเขาคือเราอ่ะเรากะจะไปแหย่เล่นๆแหละที่เขาบอกว่าดูโทรมอะไรเงี้ยเราก็ขยายนะหอมก็ซูมนะตรงไหนวะที่มันโทรมอะไรเงี้ยเราก็เลยก็เลยตอบไปแต่ว่าไอ้จังหวะเขาตอบกลับอ่ะ
อ่า
เขาก็ตอบกลับเหมือนเราสนิทกันเป็นเพื่อนนะบอกมึงก็ดูตาสิอีหอมมันโทรมอย่างเงี้ยเราก็
โอ้โห
เออนี่มันไอคนนี้มันสนุกดี
อ่
เออ
มันสู้แล้วก็ดูเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนที่ที่ตอบกลับว่ามึงก็ดูตาสิว่ามันโทรมอะไรเงี้ย
า อ่า
แต่เราแค่เราไม่เห็นด้วยว่าเรารู้สึกว่าอันนี้มันไม่ได้โทรมเราก็เลยเหมือนเหมือนเพื่อนคุยกันอะว่าแบบมึงเขาถ่ายตาปือๆหรือเปล่าอีฝ่ายมึงดูสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบอย่างเงี้ยแล้วมันก็สู้ไงมันสู้
อ่า
เออเออ
กลับมา
อ่า
แบบว่าก็เพื่อนมึงไม่ใช่เพื่อนกูกูวิจารณ์ได้อะไรเงี้ยมัน
อ่า
เออ
เขามีการโต้ตอบเราแล้วเรารู้สึกวิสนุก
มัน สนุกสะใจ
ไอ้นี่ตลกมันสนุก
เออ
อ่า
มันเรามันสร้างแบบ made my day เราเราก็เลยตอบไปว่ามีเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนเคยพูดไหมว่าตรีมหัวเราะตรีมตาปรือตรีมอะไร
อ่า
เออเออเออ
อย่างเงี้ยก็เลยตอบไปแค่สนุกแต่ว่าแอบเม้นแล้วนะเพราะเราไม่ได้เม้นของแต้วโดยตรง
เออ
ค่ะ
มันเป็นเม้นของสื่อถูกไหมของเพจ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
สื่อแต่นักข่าวตาดีตาผี
ก็ชื่อเรามันโชว์ไง
ตาผี
เราไม่มี account สลับอะ
เออ
อ่า
เรารู้สึกว่าเป็นยังไงล่ะฉันอะจริงกว่านะจะใช้ตัวตนเลยนะ
อ่ามันมัน
แต่ก็เล่นๆตลกดีอะ
มัน มันมีน้ำโหเกิดขึ้นไหมคะชั่วโมงนั้น
ไม่ไม่ไม่
เกินเลยเหรอ
ชชอบ
คิดคิดว่าเขาจะตอบกลับมาไหม
เขาตอบกลับเหมือนคือเขาเขาตอบกลับโดยการที่เขาอธิบายเหตุผลน่ะหอมเลยสนุกด้วยเขาไม่ได้แบบพูดคำหยาบกับเราโดยที่ไม่มีเหตุและผลเขาก็บอกว่ามึงก็ดูสิอีหอมว่าตามันโทรมอย่างเงี้ยเขามีการชี้ให้เราชี้ให้เราเห็นอธิบายเหมือนว่าเขาสนิทกับเราเขาก็ตลกดีหอมชอบเวลาคนเรียกอีหอมมันตลกอ่ะแบบ
แผล กันจริง ดูไปกันเอง
เออดูเป็นกันเองให้ความเป็นกันเองกับเราเราก็เออถ้าเขาให้เกียรติเราว่าสนิทกับเราขนาดนี้เราก็เล่นกับเขาได้มั้งเราก็คิดอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเล่นกับเขาเหมือนเป็นเพื่อนแต่ไม่รู้เขาเล่นด้วยหรือเปล่าแต่สนุกดี
เออ อืม
อ่ะแล้วเรื่องนี้ถึงหูแก้วไอ้หูแต้วหรือยัง
เขาบอกว่า แต้วหรือยัง
แต้วเรียก
ไม่กล้าทักไลน์ไปหาแต้ว
ว่าเฮ้ยเราก็เต็มที่กับการ
เรา
สู้สู้รบปรบมือเขาอยู่นะ
ไฟให้นะ
เออ
คือเราแค่กะสนุกตรงนี้ไงแต่พอมันเป็นข่าวไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแต้วจะรู้สึกอะไรเพราะแต้วเขาคงคือเขาก็เป็นคนที่ไม่สู้รบปรบมือกับโลกโซเชียลอยู่แล้วเขาปล่อยผ่านกับทุกเรื่องแต่อีหอมมันไปขยี้
เอา
เออ
เพราะเมื่อกี้เราบอกว่าเราซูมดูด้วยเราเช็คอะไรคะ
อะไรนะคะ
เราซูมดู
เมื่อกี้บอกว่าเราซูมดูภาพแต้ว
ซูมโปรไฟล์
ด้วย
ด้วยว่า
คนหนึ่ง
เออ
ก็คือเขาบอกว่าดูโทรมค่ะก็
อืม
เออ
เลยขยายภาพว่าอะไรมันคือโทรม
อ๋อ
เออ
ตรงไหนนะ
คืออยากจะเห็นด้วยกับเขาอยากจะเพราะว่าเขาเป็นเมนที่แตกต่างก็ขยาย
ขยายรูป
อ่า
ดูว่าก็ไม่นี่หว่า
เรา เราอาจจะไม่เห็นเหมือนกับเขาอะไรอย่างนี้
ใช่ก็เลยแบบตรงไหนของมึงตรงไหนวงวงมาดิตรงไหนโทรม
เออ
เขาก็ตอบกลับมาไงมึงก็ดูตาสิอีหอม
จริงๆเราเราเวลาเราเม้นอย่างนี้เราเราจะดูยังไงว่าอันไหนเขาเล่นอันไหนเขาจริงหรืออันไหนเขามีอารมณ์ร่วม
ก็ถ้าเกิดเขาอ่ะไม่อธิบายมาแล้วเขาพิมพ์คำหยาบคายอะไรมาที่ไม่เกี่ยวเงี้ยหอมก็จะหยุดพิมพ์เพราะหอมรู้สึกว่า เขาไม่มีตรรกะ
อ่า
เออก็แค่ระบายอารมณ์ออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยเขาชี้แล้วเขามีการอธิบาย ว่ามึงดูสิอีหอมแบบ
อืม
คือไม่ใช่ให้คนอื่นดูด้วยนะคือเป็นเราเลย
อ่า
อีหอมมึงดูตรงนี้นี่มันโทรมตรงนี้
อ่า
เราก็แค่บอกเอออันนี้เราไม่เห็นด้วยนะ
อ่า
อืม
เขาตีมตีมตาปือหรือเปล่ามึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าในมุมเราในมุมเราถ้าเกิดคน
ตีมเซ็กซี่หรือเปล่า
ถ้าคนบอกว่าระดับแต้วโทรมผมเราคิดยังไงดีคะ
โอ้โห คนอยู่กันยังไงอะถ้าแต้วโทรมอะ
เออ ใช่ไหม
แล้วรูปนั้นทั้งย้อมสีทั้งแบบแต่งหน้าแล้วอะแล้วก็มา
เออ
เออ
เซ็กซี่มันโดยมันโดยรวมมันดูดีหมดเลยอะอันนี้ก็คือ มึงอะต้องไปปรับ taste มึง นี่ก็เลยอ้างเรื่องตำรวจแฟชั่นจะจับมึงนะ
เออ
มึงเข้าไม่ถึงแฟชั่นแล้วมึงคอมเมนต์ออกมาแต่ว่าอันนี้เราสนิทกันแล้วคิดว่าเราสนิทกันแล้วกับกับยายคนนั้น
เออ
แนะนำให้มาที่พื้นที่เราดีกว่าเราชอบคนอย่างนี้
ไม่ต้อง เราชอบเก่งในเพจกลาง
อ๋
เอาเหรอ
เออ
อ
อย่าไม่ต้องเข้ามาบ้านกูนะ
อ่าอีกหนึ่งเรื่องเรื่องคุณจูน
เออ ค่ะ คุณจูน
ไป
ได้ดูได้ดูสัมภาษณ์วันนั้นไหม
ดูค่ะ
อาการสามีเขาออกแรงมาก
คุณจูนไม่เท่าไหร่ คนข้างๆเขาอะ
พี่เปิ้ล
เออ
อาการออกเลย
นิ่งมาก
จะถ้าเจอกับหอมนี่หอมน่าจะแบบน่าจะโดนแน่
เออ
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 ไปหลอก เรายืนยันตรงนี้ว่าเราไม่ได้ไปหลอกเมียเขาไปจริงๆนะ เอ้า
เราพูดความลับของลูกค้าได้หรอ
อุ๊ย
แต่ลูกค้าวันนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
เอาแต่ลูกค้า
ลูกค้า
พูดไม่ออกเขาหลอกสามีว่าไปนิติเวช
ลูกค้าพูดไม่ออก เออ
เขาพูดไปเรื่อยเลยคุณจูนเขายังไม่เคยมา
จริงเหรอ
หอมกับพี่เปิ้ลก็สนิทกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลูกค้าเนี่ยมีสามีอยู่แล้วแล้วเรารู้จักกับสามีเขาถ้าเกิดคุณภรรยาจะมาเราจะต้องโทรหาสามีก่อนว่าคุณยินยอมหรือเปล่า
อ๋อ เออ เออ
อ่ะเขาจะไม่รู้ได้ไงเพราะเขายังรู้ว่าโซฟามันอยู่ตรงไหน
เขาก็พูดไปเรื่อยเขาเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยนี่จูนอยู่กับโบเมลดาได้นะ
เอาเหรอพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
สรุปพี่จูนยังไม่เคยไปคาริคาริเหรอ
ยางยางโอ้โหถ้าจูนบอกไปแล้วพี่เปิ้ลไม่รู้หอมตายแน่เออไม่ได้สิพี่เปิ้ลอืมไม่มี
อ๋อ ไม่มี ไม่มีครั้งเดียว
ไม่มี
เรารู้ไหมเราแสดงละครไม่ค่อยเนียนเลยอะตอนนั้นที่เราได้รางวัลมานะ
ไม่มี ไม่ได้เพราะเพราะว่าพี่เปิ้ลต้องยินยอมด้วยเออคือเอาจริงๆคาริคาริบายินดีต้อนรับทุกคนแต่ว่าถ้ามีสามีแล้วรบกวนขออนุญาตสามีก่อน
อ๋อ อ๋อนี่คือจรรยาบรรณของร้านเราเลย
ใช่เพราะเราขี้เกียจมีปัญหาเดี๋ยว
อืมมีจรรยาบรรณ
เอ๊ะเราพูดเรื่องจรรยาบรรณได้เหรอไม่มีเลย
เออไม่เพราะว่าพี่จูนเขาบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมันดูแบบว่าแบบ
เออ มือหวา
เอาจริงป่ะจูนน่ะน่าจะโยนหินถามทาง
อ๋อ
อ๋อ
ว่าทางเนี้ยมีปฏิกิริยาไงบ้าง
อ๋อ
อ๋อ
หอมคือเหยื่อ
อ๋ออ๋อ
เลยเหรอ
อ๋อ
หอมคือเหยื่อเลย
อ๋ออ๋อจูนก็คือเหมือนขอผัวไกลๆว่า
ขอกำลังจะขออยู่ว่า
ได้ไหม
ได้ไหมแต่สังเกตหน้าดีๆนะ
ผัวฉันเชื่อ
ตึงตึง
เออ
ตึงเหมือนกันนะ
เออเรารับบทเป็นเหยื่อ
เออ เรารับบทเป็นเหยื่ออืมแต่ว่าก็ยินดีต้อนรับทั้งพี่เปิ้ลแล้วก็พี่จูนค่ะ
อืม
แล้วถ้าพี่เปิ้ลเขาจะขึ้นขอขึ้นไปยืน
ไม่แต่ว่าพี่จูนบอกว่าพี่เปิ้ลมันไม่ได้อายุเกินหกสิบ เขาบอกคารีไม่รับ
มันก็ปิดประตูไม่ให้ผัวเข้าเลยอะ กะแบบว่าเออเขาไปเที่ยวแบบจอยเวอร์เออ
เออ
เออ
เข้าได้ก็ก็ขออนุญาตสามีมาก่อน
เออ
เออยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับเลยแต่ไม่อนุญาตให้ไปยืน
ทำไมอ่ะ
เขา
อ่ะร้านกำลังมาดี
เออ
อ้าวทำไมอ่ะ
ๆมันไม่ใช่ว่าใครจะมายืนได้ให้ขมวดรวมไปอยู่กับตั้มเดอะสตาร์ก่อนตอนเนี้ย
อ๋อ
กอเป็น waiting list รอก่อน
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่ให้ยังไม่ให้ยืนนะ
ยังยังยัง
อ้าวทำไม
อืม
เออ
อ่ะ
เวทีก็มาดีๆ
เออ
อันนี้คือยืนปุ๊บต้องให้ดื่มลูกค้านะ
เออเอาเหรอเรียกลูกค้ามาดื่ม
อ๋อ ก็คือเลือกลูกค้า
เลือก
เลือก
เรียกลูกค้า
ลูกค้า
ลูกค้า
เออแต่อย่างเมื่อกี้เจอพี่อ้ำเป็นยังไงบ้าง
พี่อ้ำงานดีมากค่ะ
ดีไหมท้าบทาม
อืม
ดี
หรือยัง
พี่พี่อ้ำเคยพูดว่าถ้าผมไปอ่ะโปรตีนผมดีแน่
เออ
คือคุณอ้ำเขาก็นุ่งขาวห่มขาวอะเราจะเอาเขาไปยืนมันก็กระไรอยู่
อ่า
เออ
ทำไมเราจะเก็บไว้เองเหรอ
เราก็ เขาจะทำได้หรือเปล่าเขารู้ไหมว่าไบเดเทนมันต้องทำงานยังไงว่าทำงานจริงนะ
เออ เผื่อเขาไปยกลูกค้าขึ้นสูงหมุนหมุน
อุ๊ย ยก
ใช่เกิดเขาไปเอาลูกค้ามาเป็นดัมเบลยังไงล่ะ
รอบตัว เออ
ยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออยกบางท่ามันได้แต่บางท่าก็ไม่ได้ไง
เออ ก็คือต้องบีบเขาก่อนเพราะเดี๋ยวเขาจะใช้กำลังมากเกินไปสำหรับลูกค้า
กลัวผิดท่า
ใช่กลัวผิดท่าผิดทางลูกค้าแขนขาหักลูกค้า
เรา เออ เออ
คาริคาริแล้วบอบบาง
เออ
แล้วก็ใจบางด้วย
เออ
อืม
ยิ้มทำไมหล่อนอมยิ้มทำไมหน้าแดงทำไมอ่ะ
ไอ้นะ
หน้าแดงทำไม
แดดมันแรง
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องละครก่อนอ่ะช่องวันมาต้องฝากละครละครเรา
ฝากเอ่อ
เออ
อืม
ทองประกายแสดค่ะก็เป็นละครที่ในยุคที่ละครมันมันยากเหลือเกินที่ทำงานมาแล้วจะได้รับการตอบรับ
อืม
ทองประกายแสดเป็นหนึ่งในนั้นก็ต้องบอกว่า ดีใจมากซึ่งเป็นบทที่ไกลตัว
ใกล้ตัวจริง
ฝืนอีกแล้ว
ส่วนใหญ่ไม่ได้ขาย
ๆเออ
<laughs> เป็นผู้ซื้อ
เป็นผู้ซื้อ
ผู้บริโภค
<laughs> ใช่ค่ะเป็นผู้บริโภคแต่ว่ารับบทเป็นนางขายแทนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าบทอะ
เออ
บทมันดีสนุกแล้วก็เล่นดีด้วย
อืม เออ
เออเรา
หมายถึงใคร
เอาเหรอ
<laughs> อยากชมตัวเอง
แล้วยิ่งแล้วยิ่งเวลาเราต้องเจอกับแพทมันแบบโห
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างหมั่นไส้ไหมหมั่นไส้กับชุดเขาไหม
คนดูเขาสะใจ
ใช่
เออ
คือแบบว่าชุดมึงจะเล็กเล็กไปไหนอะมันก็สั้นด้วยนะ
เออ
อ่า
เออและเอวเออว่ะในขณะที่ชุดเราอะมันดูหนาซึ่งจริงเราหุ่นดีมากแต่พอเราเข้ากับแพทแล้วทำให้เราดูเป็นแหนม
เออ โอ้โห
อันนี้เขาว่าแพทผิด
หรอ
อ่า
เพราะว่าหุ่นเขาไม่พอดี
อ่า
อืม
หุ่นเขามันเล็กเกินไป
หมั่นไส้ใครแพทตีช่าใบเฟิร์น
ติชาเป็นลูกสาวเราในนั้นอยู่แล้วก็โอเคก็คือแพทกับใบเฟิร์นนั่นแหละที่เป็นคู่อริกันแล้วสองคนอ่ะยืนกันเหมือนเป็นเลขสิบเอ็ด
อ๋อ
หุ่นเล็กเกิน
บางมันบอบบางเนาะ
อ่าไม่มี shape ไม่มี shape
ใช่
เออ
ต้องดูน้องมาลีกีกายกรรมของหอมอ่ะหุ่นนางดีขนาดนางไปถ่ายทำในอาบอบ
ใช่ใช่
กี่กายกรรม
นวดจริงๆอ่ะลูกค้ายังเรียกนางเลยอ่ะลูกค้าเรียกจริง
หรอ
อ่า
เออ
เอ่อคนเชียร์แขกเขายังถามว่าหนูเบอร์อะไรอ่ะลูก
เออ
เออจริงเหรอ
เขายังถามเพราะว่าหุ่นนางได้
เออ
ไปล้างมือนางตอนนั้นห้องน้ำนักแสดงเต็ม
อืม
นางก็ออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอกไปล้างมือแล้วก็เจอกับเชียร์แขก
อ่า
ซึ่งเขาก็ทำงานกันแล้วไงเริ่มทำงานเขาก็ถามว่าหนูหนูเบอร์อะไรอ่ะลูก
เออ
ก็ดิวในนั้นเลย
ดิวในนั้นเลย
ซึ่งตีชาก็หายไปเลย
ก็หายไปฉากหนึ่ง
อย่างหลายคนมองว่าตีช่า
ค่ะ
เล่น improvise เองหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละบทที่พูดมาก็คือมารีพูดไปเรื่อยอ่ะ
เออ
เออ
มีบทจริงๆไหม
เขาก็ ที่พูดไปเรื่อยอ่ะคือผู้กำกับ
อ๋อกู
ผู้กำกับเขาจะแต่งเติมไปเรื่อยๆสมมติเล่นอันนี้อ่ะเดี๋ยวมึงพูดอันนี้เสริมไปอันนั้นเสริมไป
เออเออ เออ
อ่า
ใจเขาเหมือนเขาอยากจะเล่นเองแหละ
อ๋อแต่
เออพี่กูอ่ะเขาอยากจะเล่นเองแหละ
อ่า
เออ
แต่เขาก็ใช้พวกเราแทนให้แบบป้อนเข้าปากแล้วว่าพูดประโยคนี้สิ
เอา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอืม
ติดตามแต่
ก็ฝากอะไรเออฝากละครเรื่องทองประกายแสดนะคะกำลังเข้มข้นมากแล้วก็แบบ
ละคร
สนยุคดีมาก
เอา
อ้าวอ้าว
เอา
อุ้ย
ได้มาหรอ อ้าว
สนยุคดีมากจริงๆ
เข้า เข้าเรื่องนี้เลย
ไม่มีโอกาสได้เข้าฉากกับเขา
อ่า ถ้าสนยุค
จากอย่างจากที่เข้าฉากกับพี่เต๋ามาโดยตลอด
อ่ะแต่เราเจอพี่เต๋าบ่อยนะทำไมไม่ไม่พูดถึงพี่เต๋าเลย
มันอ่ะพี่เต๋าก็จะเหมือนหนังสงคราม
เออ
พอสนยุคมามันเหมือนแบบ
ยังไง
เหมือนนั่งในคาเฟ่เกาหลีอะ
โอ
เอ้อ
ลอยมาเลยอะแล้วก็ถามพี่กูเลยว่าเรื่องนี้หนูมีได้กับสนยุคไหม
อ่า ไม่ใช้คำนี้เลยเหรอ
ก็มันได้ทุกคน
แล้วได้ยังไงอ่ะ
โอ้
ตีชาก็ได้
เออ
แล้ว
ใบเฟิร์นก็ได้
เออ
เราล่ะ
แล้วมันขาดไว้ยังไงบอกพี่กูหรือเปล่า
เออ เว้นทำไมเว้นทำไมอ่ะ
ก็บอกว่ามีเสริมไหมแบบเขานึกถึงชาติอดีตเขาอะไรเงี้ยมีไหม ที่เราสักนิดอะไรเงี้ย
อ่า
กูบอกมันเต็ม
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตัดไม่ได้
ไม่เขากลัวเราเปลืองตัวหรือเปล่าเพราะมันจะต้องแบบว่า
เออ
ยินดีมากอันนี้คือบอกได้เลยยินดี
ไม่มี
ถ้ามันเป็นความสมจริงสมจังเรื่องของการแสดง
เอ
เออ
อืม
อ
หิวนะเขาหล่อ
โอเค
อาปาแต่เพราะเดี๋ยวเรามันจะผ่านเสียงบทพาร์ทของเรา
ค่ะก็ฝากละครทองประกายแสดนะคะกำลังเข้มข้นแล้วก็ตัวพี่จันตอนนี้ไปไหนมาไหนคนทักพี่จัน
เออ
เยอะมากนะคะอยากจะเข้าสังกัดพี่จันชายหญิงเข้ามาได้เลยค่ะทั้งในละครและชีวิตจริงชายหญิงเข้ามาได้หมดเลยค่ะ
วะ
ฝากนะคะทองประกายแสดแล้วก็ดูบทสรุปของพี่จันแล้วคุณจะรักถ้าคุณคิดว่าไม่รักก็ขอให้คุณรักค่ะ
อ๋อ เออ
บังคับมาก
บังคับว่าโอเค
บังคับค่ะ
ขอบคุณพี่จันค่ะ